สาระเน ภาษาอังกฤษ เสือกแม่นบ่สอดรู้สอดเห็นหรือว่าเผือกจังซี่นะเขาใช้คำว่า nosy nosy. I don't like her. She's nosy. ไม่ได้ชอบหล่อนเลยนะ คือหล่อนขี้เผือกอะ <laughs> คือหล่อนชอบสอดรู้สอดเห็นเอาอย่างนี้บางคนอยากรู้เรื่องของคนอื่นตลอดเวลาจังสิบอกเขาไปเลย Don't be nosy. Don't be nosy. เฮ้ย อย่าเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นเถอะนะ หรือต้องการสะกิดเขาตรงๆเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของคุณเนาะ It's none of your business. It's none of your business. บ่ต้องเผือกนะ มันบ่เป็นธุระของคุณนะ อารมณ์เต็มเลยเนี่ย ขอโทษเด้อมันเพิ่งเจอมา คุณอยากรู้แบบหยาบกว่านี้บ่แต่มันบ่ควรที่จะมาสอนเรื่องแบบนี้ มันบ่สุภาพ It's none of your fucking business. ท่านบ่เมื่อกี้อย่าไปบอกผู้ใดนะว่าหนูสอนนะมันบ่สุภาพห้ามใช่นะ